ผู้โจมตีสามารถติดเชื้ออุปกรณ์เครือข่ายได้อย่างไร พวกเขาเข้าถึงได้อย่างไร พวกเขารักษาการเข้าถึงไว้ได้อย่างไร พวกเขาหลบเลี่ยงการตรวจจับได้อย่างไร เราสามารถตรวจจับมัลแวร์เหล่านี้ได้หรือไม่ถ้าลองทำ เราจะทำเช่นนั้นได้อย่างไร และเราจะป้องกันการโจมตีรูปแบบซับซ้อนนี้ได้อย่างไร ยินดีต้อนรับสู่ NEST News Review ตอนที่ ห้า Magic Packet และช่องโหว่หลังบ้านแบบ Passive หนึ่งในเทคนิคที่น่าสนใจที่สุดที่ผู้โจมตีใช้เพื่อรักษาการเข้าถึงเครือข่ายเป้าหมายไว้อย่างถาวรคือการใช้มัลแวร์ที่เปิดทางเข้าสู่เครือข่าย และรอฟังการกดคีย์หรือสัญญาณเฉพาะเพื่อมอบสิทธิ์เข้าถึงทางเข้าสู่เครือข่าย นั้นมักเรียกว่าช่องโหว่หลังบ้านแบบ Passive Passive Backdoor และสัญญาณเฉพาะนั้นเรียกว่า Magic Packet Magic Packet ลองจินตนาการย้อนกลับไปเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้ว หลายองค์กรขนาดกลางถึงใหญ่ ยังใช้ระบบโทรศัพท์ส่วนตัว ซึ่งเรียกว่า Private Branch Exchange หรือ พี บี เอ็กซ์ ย่อๆแล้ว ลองนึกว่าผู้โจมตีพยายาม มอเจาะเข้าระบบโทรศัพท์ของบริษัทขนาดกลางเขาพบว่า พี บี เอ็กซ์ เชื่อมต่อผ่านสายอนุกรม ยู เอส บี ไปยังแล็ปท็อปผู้ดูแลระบบ แต่มีแล็ปท็อปเขาจึงเตรียมวงจรหรือไมโครคอนโทรลเลอร์วันหนึ่งมาต่อเข้ากับสวิตช์บอร์ดด้านล็อบบี้หรือกับ line card ในตัว พี บี เอ็กซ์ ที่คอยตรวจจับสายโทรเข้าเมื่อเขาโทรไปยังหมายเลขที่ไม่ได้รายชื่อไว้แต่เปิดเผยสู่สาธารณะและว่าตามด้วยลำดับตัวเลขและเครื่องหมายเช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ รีเลย์ในวงจรของผู้โจมตีจะสลับให้อยู่บนทางสายบำรุงรักษา พี บี เอ็กซ์ ซึ่งเขาสามารถดูข้อมูลการโทรทั้งหมดที่วิ่งผ่าน พี บี เอ็กซ์ ได้หรือถ้าดีกว่านั้น ไมโครคอนโทรลเลอร์อาจฟังคำสั่งโทรศัพท์เฉพาะอย่างเช่น เพื่อเข้าสู่โหมด Add Command แล้ว ถ้าการกดคีย์หรืออักขระตรงกับที่คาดไว้มันก็จะสลับรีเลย์เชื่อมทางสายบำรุงรักษานั้นเข้าพอร์ตอนุกรมของ พี บี เอ็กซ์ ถ้าแล็ปท็อปที่พอร์ตอนุกรมเชื่อมต่ออยู่กับเครือข่าย ภายในอายกก็จะได้วิธีการที่ยั่งยืน และเชื่อถือได้ในการกลับเข้ามายังเครือข่ายองค์กรจากภายนอก เพียงแค่โทรเข้าเลขหมาย และกดลำดับคีย์ที่กำหนด กลับมาสู่ปัจจุบันแทนที่จะเป็น พี บี เอ็กซ์ องค์กรขนาดกลางและใหญ่ ใช้อุปกรณ์เครือข่ายที่ติดตั้งที่ขอบเครือข่าย เอ ซึ่งกั้นระหว่างเครือข่ายภายในกับอินเทอร์เน็ตอุปกรณ์เหล่านี้ อาจจะเป็นไฟร์วอล เราเตอร์อุปกรณ์รักษาความปลอดภัยอีเมล หรือแม้แต่เกตเวย์ วี พี เอ็น และอุปกรณ์เข้าถึงระยะไกล เนื่องจากอุปกรณ์เหล่านี้เข้าถึงได้จากอินเทอร์เน็ตใครก็ได้ทั่วโลก สามารถพยายามเชื่อมต่อแต่โดยปกติแล้ว จะมีเพียงผู้ที่มีสิทธิ์เท่านั้น จึงจะเข้าได้ลองนึกว่าอุปกรณ์บางตัวไม่ได้รับการอัปเดต patch เป็นประจำและยังคงมีจุดอ่อนเป็นเวลาหลายสัปดาห์หลายเดือน หรือบางครั้งหลายปีหลังจากที่ผู้ขายปล่อย patch ออกมาหรือพบช่องโหว่ใหม่ ในอุปกรณ์เหล่านี้ ซึ่งเปิดโอกาสให้ผู้โจมตีเข้ายึดอุปกรณ์ได้ผู้โจมตีจะทำอะไร เขาต้องการอะไร หนึ่งในเป้าหมายแรกสำหรับผู้โจมตีโดยทั่วไป คือการหาวิธีรักษาการเข้าถึงเครือข่ายนั้นไว้แต่จะใช้ช่องโหว่เดิมซ้ำอีกครั้งก็ได้ผลเพียงจนกว่าจะถูก patch เท่านั้น ดังนั้นผู้โจมตีจึงมักฝังช่องโหว่หลังบ้านไว้ วิธีที่ใช้กลับเข้ามาเมื่อจำเป็นลองจินตนาการช่องโหว่หลังบ้านที่เข้าถึงได้จากอินเทอร์เน็ตน่าจะยอดเยี่ยมใช่ไหม แต่เขาจะซ่อนไว้ได้อย่างไร ถ้าช่องโหว่นั้นอยู่บนเว็บเซิร์ฟเวอร์และกฎไฟร์วอลถูกวางแผนมาอย่างดี โดยทั่วไปจะยอมให้เฉพาะ เอช ที ที พี หรือ เอช ที ที พี เอส ผ่านเท่านั้น หรือบนเกตเวย์รักษาความปลอดภัยอีเมล จะมีเฉพาะ เอส เอ็ม ที พี ที่เข้าถึงได้สำหรับอุปกรณ์ วี พี เอ็น จะจำกัดเฉพาะ ที แอล เอส และ I และสำหรับอุปกรณ์เครือข่ายที่ผู้ให้บริการดูแล จะใช้ เอส เอส เอช เป็นต้นผู้โจมตีจึงไม่สามารถเอ ค่าถึงอุปกรณ์ผ่านอินเทอร์เน็ตได้ง่ายนักแล้ว เขาจะทำอย่างไร จะมีวิธีเทียบเท่าการกาดหมายเลขคลิกที่ไม่ได้ลงทะเบียนตามด้วยอักขระเฉพาะแล้วเข้าทางหลังบ้านหรือไม่ ตั้งแต่ปลายยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เอส ผู้ป้องกันและผู้ตอบสนองเหตุการณ์ Incident Responders พบตัวอย่างเทคนิคนี้บนระบบ Unix และต่อมาในระบบ Linux รวมถึงอุปกรณ์เครือข่ายอย่าง Cisco iOS และ Juniper Junos ซึ่งเป็น FreeBSD ตัวอย่างแรกของ malware ประเภทนี้ใช้เทคนิค Port Knocking malware จะฟังการเข้าถึงพอร์ตตามลำดับที่กำหนดเพื่อมอบสิทธิ์ให้ผู้โจมตีเข้ามา ซึ่งต้องการให้อุปกรณ์เป้าหมายเปิดพอร์ตเหล่านั้น จากอินเทอร์เน็ต หรือผู้โจมตีต้องเข้าถึงอุปกรณ์ต้นทางก่อน เมื่อกฎไฟร์วอลเข้มงวดขึ้นวิธีของผู้โจมตีก็พัฒนาไปตัวอย่างช่องโหว่หลังบ้านชนิด หนึ่ง จะมองหา flag ในส่วนหัว ที ซี พี อีกตัวมองที่ payload เฉพาะในแพ็กเกจ ที ซี พี ยู ดี พี เอ ซี เอ็ม พี ขณะที่อีกตัวมองที่ลำดับ header เฉพาะในแพ็กเกจต่อเนื่องแพ็กเกจเหล่านี้รวมเรียกว่า Magic Packet flag ที่ตั้งใน header หรือ payload เฉพาะที่บรรจุเป็นกุญแจที่ให้สิทธิ์ผู้โจมตีมัก ในลักษณะที่ตรวจจับหรือรับมือได้ยาก หากต้องการดูข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับช่องโหว่หลังบ้านที่ค้นพบใน ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาลอง search Magic Packets บน Google หรือขอรายการมาแวร์จาก จี พี ที ทีนี้มาดูส่วนที่น่าสนใจกว่า คุณจะทำอะไรได้บ้าง ถ้าเป็นผู้ใช้บ้าน ถ้าคุณเป็นผู้ป้องกันในทีมความมั่นคง ถ้าคุณเป็น ซี ไอ เอส โอ มาดูจากหลายมุมมองอะไรที่คุณทำได้กับอุปกรณ์เครือข่ายที่เปิดสู่ภายนอก เมื่อปี สองพันสิบสอง ผมเขียนบล็อกบทความบน Cisco Blogs อธิบายวิธีวิเคราะห์ออฟไลน์เพื่อยืนยันความสมบูรณ์ของ Image Cisco iOS ในบล็อกนั้นผมตอบคำถามว่าจะยืนยันอย่างมีความเชื่อมั่นสูง ได้อย่างไรว่าระบบปฏิบัติการบนเราเตอร์ของคุณตรงกับที่ผู้ขายให้มาไม่ถูกแก้ไข หรือติด tamper บางผู้ขายมีเครื่องมือตรวจสอบความสมบูรณ์ที่ทำงานแยกต่างหาก หรือมีคำสั่งให้รันตรวจสอบแต่สมมติว่าไม่พอใจ ถ้าเราเตอร์ถูกโจมตีเครื่องมือตรวจสอบอาจซ่อนหลักฐานการแก้ไขได้ สรุปก็คือคุณสามารถสร้าง core dump บนเราเตอร์ที่ต้องการวิเคราะห์ส่งออก core dump มาวิเคราะห์ออฟไลน์แล้ว รันฟังก์ชัน hash เข้ารหัสบนส่วน text text segment ของ core file แล้วเทียบกับ hash จาก core dump ของเราเตอร์ที่รัน image known good ในสภาพแวดล้อมที่คุณควบคุมทำไมเลือกส่วน text เพราะมักถูก mark เป็นอ่านอย่างเดียว read only ซึ่งเป็นคำสั่งที่จะรันควรตรงกับ image ที่ผู้ขายปล่อยออกมา วิธีนี้ไม่รับประกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์กระบวนการ dump หน่วยความจำอาจถูกโจมตีให้ซ่อนหลักฐาน แต่ถือเป็นการโจมตีขั้นสูงกว่า กระนั้นวันนี้มีเครื่องมือที่ใช้ฮาร์ดแวร์ Root of Trust ของแพลตฟอร์ม ช่วยยืนยันได้ดีกว่าเมื่อ สิบ กว่าปีก่อน แต่กลับมาที่คำถามหลัก คุณจะทำอะไรได้บ้าง ถ้าคุณเป็นผู้ใช้บ้านและกังวลเรื่องความสมบูรณ์ของเราเตอร์ที่บ้าน ควรทำความเข้าใจความเสี่ยง เราเตอร์บ้านอาจถูกยึดเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่าย O Operational Relay B O X ซึ่งสร้าง layer ปกปิดให้ผู้โจมตี ในสถานการณ์นี้ทีมที่เจาะบ้านจะดูแลเราเตอร์หลายเครื่องแล้ว ขายการเข้าถึงให้กลุ่มโจมตีอื่นๆ ซึ่งมุ่งเป้ารายบุคคล หรือองค์กรผลคือผู้โจมตีสามารถจ่ายเงินซื้อการเข้าถึงที่ดูเหมือนมาจากที่อยู่บ้าน โดยไม่ต้องดูแลเครือข่ายเองคุณจะป้องกันเราเตอร์บ้านไม่ให้กลายเป็น node บอได้อย่างไร คำตอบสั้นๆ คือคุณอาจต้อง องพึ่งพาผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต ไอ เอส พี เพราะการตรวจสอบการติดเชื้อบนอุปกรณ์ ไอ เอส พี ต้องการสิทธิพิเศษที่ผู้ใช้บ้านไม่ได้รับหากต้องการแยกส่วนก็ควรติดตั้ง firewall ขนาดเล็กระหว่างเราเตอร์ ไอ เอส พี กับเครือข่ายบ้านเพื่อสร้าง layer ป้องกันให้ลัดทีวีและอุปกรณ์อัจฉริยะภายในบ้านลดโอกาสถูกโจมตีผ่านเราเตอร์ ไอ เอส พี ผู้ผลิตเช่น Ubiquiti Netgate Sophos มี firewall ขนาดเล็กสำหรับผู้ใช้บ้าน หากสนใจถาม จี พี ที เกณฑ์เลือกอุปกรณ์ที่เหมาะสม และภาพรวมสูงๆของงานดูแล ทั้งการ patch ทบทวนกฎ firewall และตรวจสอบ log เพราะหากไอ ไม่ดูแลเป็นประจำอาจพลาดการโจมตี หรือแย่สุดคือกลายเป็นช่องโหว่ในเครือข่าย มีวิดีโอออนไลน์ช่วยได้มากมาย ถ้าคุณเป็น Incident Responder ที่ได้รับมอบหมายให้ตรวจสอบว่าเราเตอร์หรือ firewall ในองค์กรถูกโจมตีไหม ให้เริ่มจากวางแผนเช่น สำรวจสินทรัพย์ ฮาร์ดแวร์ จัดลำดับความสำคัญตามเกณฑ์เชิงวัตถุสร้างรายการผู้ขายเช่น Cisco Juniper Fortinet Ivanti Barracuda เอฟ ห้า พร้อมเวอร์ชัน โอ เอส ตรวจดูเวอร์ชันที่มีช่องโหว่แล้ว ประเมินว่าโจมตี จากช่องโหว่ใดได้บ้างตรวจสอบว่าผู้ขายมีเครื่องมือตรวจสอบความสมบูรณ์หรือไม่แล้ว รันเป็นมาตรการเบื้องต้น ถ้ามีผลผิดปกติให้ติดต่อทีม support ผู้ขายหรือหากพร้อมลงมือเองใช้blog post ของผัก มาปรับใช้กับอุปกรณ์คุณสุดยอดคือใช้ตัวแปลง JTAG หรือ ยู อาร์ แอล เข้าถึงหน่วยความจำดิบของเราเตอร์ firewall ข้าม โอ เอส ไปเลยมีตัวอย่างออนไลน์ให้เริ่มต้น ถ้าคุณเป็น ซี ไอ เอส โอ ให้มองการป้องกันเชิงหลายชั้น มนุษย์ คุณมีทีมที่มีทักษะวิเคราะห์แบบนี้หรือไม่ ถ้าไม่ให้หารายที่สนใจพัฒนาความเชี่ยวชาญการลงทุนในอบรม และเครื่องมืออาจสร้างความได้เปรียบทางการแข่งขันด้านเทคนิคคุณมีที่เก็บ config เราเตอร์และ firewall แบบรวมศูนย์หรือไม่ มีการ log และแจ้งเตือนเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ นั่นคือถ้าโจมตียังแก้ไข Image หรือตั้งค่าหรือปิดการตรวจสอบความสมบูรณ์ คุณจะตรวจจับได้หรือไม่ นอกจากนี้มีโครงสร้างแท็บแบบแยกวงนอก band เพื่อมองเห็น traffic เข้าออกทรัพย์สินสำคัญหรือไอ มากถ้ายังไม่มีอาจพิจารณาใช้งบประมาณกิโลมอน หรือ Keysight หากงบจำกัด ให้เริ่มจากพอร์ต SPAN Mirror บนสวิตช์แต่มีกฎเกณฑ์เช่น ต้องคำนวณ bandwidth ให้พอร์ตปลายทางรองรับ ไม่ให้drop frame และสวิตช์ต้องรองรับ SPAN ตลอดสองเศษสี่ส่วนเจ็ดมิฉะนั้น อาจเกิดปัญหาตัวอย่างเช่น ผมเคยตั้ง SPAN บนสวิตช์ core ระดับผู้ให้บริการพอ run นานๆสวิตช์ล่มเพราะเกินขีดจำกัดจำนวน session และระยะเวลาที่รองรับอีกเรื่องคือ SPAN เป็นทรัพยากรมีจำกัดทีมเครือข่ายอาจต้องใช้ในงานแก้ไขด่วน ฉะนั้นต้องเผื่อไว้ให้พวกเขา การ mirror traffic ไม่ว่าจะใช้ S P A N หรือ T A P เป็นเพียงขั้นตอนแรกขั้นต่อไปสำคัญไม่แพ้กันคือการจัดเก็บ และวิเคราะห์ traffic ความจุขึ้น กับระยะเวลาที่ต้องเก็บบวกค่าใช้จ่ายที่จะสูงขึ้นสำหรับการวิเคราะห์พิจารณาผู้ขายอย่าง Corelight Nozomi Armis หรือ Open Source เช่น Seek Akamai Suricata ขึ้นกับความต้องการ สุดท้ายวางแผนคุยกับหลายผู้ขายทำความเข้าใจข้อเสนอแล้วทดสอบ Proof of Concept เพื่อดูข้อมูลเชิงลึก และการแจ้งเตือนที่คาดว่าจะได้รวมถึงประเมินทีมว่าพร้อมใช้เครื่องมือหรือยังมีช่องว่างด้านบุคลากร หรือทักษะอะไรบ้าง เพื่อให้ใช้ฟีเจอร์ใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เท่านี้คือ อี พี ห้า ผมคือ วฟอร์ดริโอเซนีหวังว่าคุณจะสนุกกับตอนนี้เท่าที่ผมสนุกกับการเตรียม NEST Radio เป็นโครงการที่ใช้เสียง เอ ไอ เล่าเรื่องและอภิปรายด้านความมั่นคงไซเบอร์ในหลายภาษาหากมีเรื่อง หรือคำถามแนะนำฝากที่ เนสท์เรดิโอ ดอท เน็ต ถ้าชอบเนื้อหานี้แนะนำให้เพื่อนและอย่าลืมคงความสงสัยไว้เสมอ